พี่
ใช้ได้นะเนี่ย
ใช้ได้เราอ่ะ
อ๋อวอร์มเสียงจะได้เหรอครับ
กินปากเนี่ย
โอ้
ทำอะไรอ่ะแล้วแล้วแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นึกว่าเข้ามาแบบยิ่งใหญ่ในเบรกนี้ให้เรา
เต้พาคุณพ่อมาด้วยในวันนี้เนี่ย
ไหนไหน
ครับผม
สวัสดี
ครับรู้สึกดีใจมาก
เอาพวงมาลัยไหมลูก
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าไปพูดอย่างนั้น
นิก
ครับผม
นิกเดอะสตาร์สอง
ใช่ยังอยู่
เต้อยู่เดอะสตาร์สิบ
ครับ
ตั้มคุณเดอะสตาร์จำไม่ค่อยได้
โอ้พี่เอกตั้มเดอะสตาร์เก้าครับผม
เก้าเก้ากว่าสองไม่หน้าใกล้กันเลยวะ
หมายถึงว่าพี่นิกหน้าหน้าผมหน้าผมเด็กเหรอครับ
ไหนๆเข้ามาใน part ของแบบว่านักร้องคุณภาพแล้ว
ถูก
คุณต้องจัดให้รายการของเรา
เดี๋ยววอร์มเสียงนะครับ
เวลาฉันขึ้นคอนเสิร์ตฉันไม่เคยเอาอย่างเงี้ย
พูดไม่ออกไม่ค่อยพูดฉัน
เดี๋ยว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 พูดไม่ออกไม่ค่อยผูกคืออะไร
คือมาเอาเอาเฉพาะเอาเฉพาะเสียงเอาไม่ค่อยโกรธได้ไหม
เออไม่ได้โกรธ
พูดไม่ออกไม่ค่อยโกรธ
ไม่ได้โกรธฉันรู้แล้วว่าเพลงมันไม่ดังเลยเขาร้องไม่ได้เอาอย่างนี้นะ
เอาเอาเอาเขียน
นี่
เอาพี่
พูดไม่ออก
พี่พูดพูดพี่บอกตรงหูนะ
บอกเออ
อ่าพูดประโยคแรก
พูดไม่ออกไม่ได้โกรธฉันคงส่งยิ้มให้เท่านั้น แต่มีคำเป็นล้านนั้นอยู่ข้างในฉันไม่แคร์ฉันคนแก่
นี่เขาร้องเมโลดี้ไม่มีเพี้ยนแม้แต่
โอ้ฉันยกมือ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วร้องเพราะกว่าดิฉันอีก
แน่นอนค่ะคุณ
โอ้ยน่ารักเป็นคุณเสียงคุณภาพจริง
ครับผมมาเฉพาะเสียงนะหน้าตามองเลย
ปีนี้ครับ อย่าให้ความรักมันบาดลึกไป เจ็บพอแล้วหัวใจ
เป็นไงวะ
ไม่ โอ้โห
เอ๊ะ
นี่วงลิงคอนเนอร์
ใช่
ท่อนฮุกท่อนฮุก
นี่แหละท่าน
นี่แหละ นี่แหละ
นี่ฮุกแล้ว
นี่คือพีคสุดของเพลง นี่พีคสุด
ฮุกแล้วพี่นี่ฮุกแล้ว
นี่ฮุกแล้วเหรอ
ฮุกแล้วครับผม
ฮุกคือท่อนจำนะ
ใช่ยุคไหนเนี่ย
เธอก็ต้องร้องเพลงฉันสิ
ใช่ครับเพลงพี่เอกนี่
บ้าที่สุดเลย
ติดตาติดใจมาก
ติดตาติดใจ
ชอบมากครับ
เพลงอะไรวะ
ก็เป็นคนที่เธอไม่ยอมรับ ที่เธอบอกว่ารักและฉันนั้นควรจะมีความสุข
ไม่
อันนี้อันนี้เอกหรือมัมแล้วคนอีกนะ
อ๋อเรียนเหรอ
แต่อยากฟังสามคนร้องพร้อมกันนะแบบพ่นไฟเลย
เออ
อย่าบอกว่ารักนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปีแต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
โอ้โหไม่ได้เลย
เราได้ยินเพลงเพราะๆแล้วมีกำลังใจจะถาม
ใช่
มาถามนี้คนแรกเลย
ครับผม
เป็นเบาหวานนานยัง
ไม่ใช่โอ๊ย
ไม่ใช่ นี่เขาหุ่นอย่างนี้อยู่แล้ว
วันนั้นไปวันนั้นไปหาหมอมาแล้วไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอหมอ
ใช่
ขอโทษ
ไม่ไปเจอโรคเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนั้นไปตรวจมาแล้วที่โรงพยาบาลไม่เจอ
ไม่เจอโรคเหรอ
ไม่เจอหมอ เราได้เป็นที่นั่งเลย
นี่ถ้าเรียงรุ่นนี่คือนิกนิกคนรุ่นแรก
รุ่นสอง
รุ่นสอง
แล้วก็ลองมาก็คือ
รุ่นเก้า
เก้าไม่มารุ่น
นี่
แล้วก็เต้ครับรุ่นสิบครับ
ล่าสุด
เอาแล้วสามถึงแปดไปล้มตาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยู่รอเรียง
ไล่ทยอยกันไปคืน
นี่นอกจากเขาร้องเพลงเก่งแล้วเขาจะแสดงแสดงละครเก่งด้วยนี่เจ้าพ่อซิทคอม
ใคร
อ๋อครับ
เนี่ยนะ
หลายเรื่องหลายเรื่อง
กองเจ้าเสน่ห์ครับ
โอ้ดูดูดู
เมื่อกี้ยังบอกอะไรนะอีนี่นะ นี่บอกดูดูอย่างเงี้ย
ตามติดตาม
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
กองเจ้าเสน่ห์ที่เล่นเป็นนี่ไงผู้กันตึงไง
กองตึงไหนนะ
กองตึง
หมดหมดหมู
หมดหมู
นั่นไงจำได้
หมูอ่ะ
เออว่ะ
ที่เป็นความดันอยู่ในโรงพักอ่ะ
เป็นใหญ่เลยนะ
ต้องกินยาขับปัสสาวะ
ใช่โอ้โห
ชอบชอบแบบไหนมากกว่ากันการร้องเพลงกับการเล่นละคร
ชอบชอบทั้งสองอย่างเลยนะครับ เพราะว่าได้ตังค์ได้ตังค์ทั้งสองอย่างเลย
ส่วนคนนี้ล่าสุดก็เล่นละครด้วย
ครับเล่นละครครับผม
เรื่องอะไรลูก
เรื่องฝันเฟื่องครับ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เอาก็เล่นด้วยกันนี่
โอ้ไม่สามีพี่ไปเล่นสามีกลับมาไม่เล่าเรื่องว่าไปเจอเดอะสตาร์เลยอ่ะสามีพี่กลับมาบอกเออเนี่ยพี่ไปเล่นกับนั่นน่ะเล่นกับเพื่อดาวดวงนั้นน่ะเพื่อดาวดวงนั้นน่ะอะไรลุงเพื่อดาวดวงนั้นวะไปเล่นกับเนี่ยเพื่อดาวดวงนั้นน่ะมาเล่นเป็นลูกพี่อะไรคือเพื่อดาวอ๋อเดอะสตาร์
เดอะสตาร์
ไม่ได้ตรงนั้น
อัปเดตผลงานหน่อย
ของเต้ก็คงจะมีเร็วๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตกับพวกรุ่นพี่ๆแหละครับ
รวมกันเนอะ
คอนเสิร์ตสิบปีเดอะสตาร์ครับผม
อุ้ยกี่คนน่ะกี่คน
ห้าสิบคน
อ่ะนี่คือ part ของนักร้องคุณภาพ ช่วงหน้าถึงเวลาพวกเราบ้าง รายการของเราชอบเต้นใช่ไหม
part ของการเต้นใช่น้ำตาจะไหลรู้อย่างนี้ถ้ามี part เต้น part นี้ตัดออกไปเลยดีกว่า
โอ้ใจร้าย
อยากเต้นเยอะๆอยากเต้นเยอะ
ไม่ได้ part นี้ต้องมี
เออ
ต้องติดตามในช่วงหน้าครับ